สวัสดีค่ะ ช่องผู้กองพิทักษ์รักแผ่นดินนะคะ ก็พามาติดตามผลการปลูกบานชื่นดอกซ้อนนะคะ อี พี สาม นะคะ บานชื่นดอกซ้อนครั้งที่แล้วที่เราปลูกเมล็ดลงนะคะ แล้วก็พอได้ สองสาม สัปดาห์เราก็เอามาแยกลงกระถางนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นต้นกล้าของเขานะคะ เราก็มาแยกลงกระถางนะคะ ใส่ดินปลูกลงไปในกระถางนะคะ ครึ่งกระถางนะคะ ตามที่เราเตรียมไว้นะคะ ผสมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยใบไม้ด้วยนะคะ จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแยกต้นกล้าออกนะคะ เอาใส่กระถางละหนึ่งต้นนะคะ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เอาต้นกล้าขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แยกเขาออก ค่ะ นี่ก็คือ ต้นดอกบานชื่นดอกซ้อนของเรานะคะ ก็อายุประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ เขาก็ออกดอกสวยเลยนะคะ นี่และกำลังจะบานก็มีอีกหลายต้นเลยนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ก็เป็นผลงานที่เราปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ สวยงามเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้นมาติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ